จะลองดูจะใช้แรงเยอะไหมนะครับ อ๋อ ดูนะครับแผลเรียบนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกรรไกรนะครับตัดกิ่ง ที่ผมได้มาจากร้านใน Shopee นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นกรรไกรที่มีใบมีดขนาดใหญ่นะครับ ปลดล็อกหรือวิธีการปลดล็อกก็เราต้องกำตรงปลายก่อนนะครับลงมาใช้แรงหน่อยนะครับ แล้วค่อยดึงปลดล็อกได้นะครับกรรไกรก็จะง้าวนะครับเวลาเก็บก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องกด ลงไปแรงหน่อยนะครับ ถึงจะดันเข้าไป มันก็จะ safety ดีนะครับเวลาเด็กจะมาเล่นอะไรก็ถ้าเด็ก ไม่ได้ใช้แรงเหมือนเรานี่เขาไปเล่นอะไรไม่ได้ครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุกับเด็กแน่นอนนะครับเพราะเขาเอาออกไม่ได้นะครับ เรามาลองดูนะครับว่า มันจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อน ผมจะลองตัดกิ่งหม่อนให้ดูนะครับ อืม ครับคมดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับดู ผมจะตัดแต่งกิ่งหม่อนนะครับ โอ้แทบไม่ออกแรงเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าต้องตัดสองสองจังหวะนะครับจังหวะแรกนี่ ตัดลงไปนี่ยังไม่ขาดนะครับ เราต้องมาเลื่อนออกมาอีก ตัดตรงปลายอีกนะครับ หรือถ้าเราจะตรงปลายเลยดูเป็นยังไงบ้างครับได้ครับแต่ถ้ากิ่งใหญ่นี่ เราจะตัด โดยใช้ข้างในในนะครับเลื่อนให้กรรไกรชิดข้างในนะครับแล้วก็กดไปนะครับ มันจะเหลือนิดหน่อยยังไม่ขาดแล้วก็ต้องเลื่อนมาตรงปลายนะครับเพื่อตัดออก แทบจะไม่ได้ออกแรงเลยนะครับ สบายมือมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับตัดแต่งกิ่งนะครับตัวนี้ นะครับ อ๋อมันเป็นสองจังหวะนะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดครั้งแรกนี่ ไม่ได้ใช้แรงครับกดเบาๆและจังหวะที่สองก็ต้องเอาส่วนตรงปลายๆนะครับตัด อ๋อ ตัดกิ่งหม่อนนี่แต่งกิ่งหม่อนเนี่ยปกติผมใช้กรรไกร ที่เคยใช้นะครับมันจะออกแรงเยอะนะครับแล้วก็ทำให้มือแตกมือด้านเลยนะครับกว่าจะเสร็จ ถ้าได้ตัวนี้ก็ สบายเลยทีนี้ แฟนใช้ให้ตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้ สบายเลยครับไม่เหนื่อยนะครับ แต่จำเป็นที่ต้องหนีบสองครั้งนะครับครั้งแรกอาจจะไม่ขาดต้องเลื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่คำอธิบายนะครับ ลิงก์ไปที่ร้าน Shopee ที่เขาขายนะครับ ก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอาจจะมีค่าจัดส่งอีก นิดหน่อยนะครับไม่ถึงสองร้อยนะครับรวมแล้ว ถ้ามีโค้ดส่งฟรีก็จะได้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนผมครับ ได้มา กรรไกรตัดกิ่งนี่ก็เป็น สิ่งจำเป็นในคนทำเกษตรนะครับ มันต้องได้ตัดกิ่งออกมากิ่งตอนเอ่ย บางทีก็ต้องตัดกิ่งตอนนะครับกิ่งมาชำ ได้ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีของดีๆที่ประหยัดแรง ไม่ไม่เจ็บมือเลยครับตัดง่ายมากนะครับ ครับอ่า ไอ้ก็หัวไม่มืออีกนะครับกิ่งนี้ จะลองดูจะใช้แรงเยอะไหมนะครับ อ๋อ ดูนะครับแผลเรียบนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆ สนใจก็กดตามลิงก์ที่คำอธิบายได้เลยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ